อ่านะครับ อันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ตัว อุปกรณ์ Google Nest นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ร่วมกับอ่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องอ่า add อุปกรณ์ ไอ โอ ที เข้าแอปพลิเคชัน Hiview IoT ของเราก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการ add ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตัวนี้ แล้วก็เราก็ทำการ sync ในส่วนของอุปกรณ์ของเราเนี่ย เข้าในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Home อีกทีหนึ่งก่อน คือ sync ขั้นตอนตรงเนี้ยคือ sync ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ถึงจะมาทำในส่วนของการใช้งานตัว Google Nest ตัวนี้ได้นะครับอันนี้ผมข้ามไปในส่วนของการ sync เนาะเดี๋ยวผมอธิบายการการเชื่อมต่อ Google Nest เข้ากับแอปพลิเคชัน Google Home อ่าแอปพลิเคชัน Google Home ก็คือตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อ่านี่คือหน้าตาหลังจากที่ผม sync ไว้แล้วนะครับ ก็คือก็จะมีพวก smart plug พวกสวิตช์ไฟต่างๆ ที่ผม sync เอาไว้ ผมก็ตั้งชื่อเอาไว้แนะนำว่าตั้งเป็นภาษาไทยนะครับอ่า ทีนี้ในการเพิ่มในส่วนของตัว Google Nest นะครับ sync กับตัว Google Home ขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำการรีเซ็ตตัวอุปกรณ์ Google Nest ก่อนก็คือเข้าอุปกรณ์นะครับอ่าจะมีปุ่มนะครับ แล้วก็ กดปิดจะบอกว่าปิดเสียงไมค์
ไมค์ปิดอยู่
อ่าไมค์ปิดอยู่นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มตรงกลางค้างไว้นะครับ แล้วมันจะมีเสียงบอกว่าคุณต้องการคืนค่าโรงงานไหมอะไรประมาณนี้เราก็กดค้างไว้จนบอกว่าคืนค่าโรงงาน
คุณกำลังจะรีเซ็ตอุปกรณ์นี้ใหม่ทั้งหมด ปล่อยปุ่มเพื่อยกเลิก
อ่ะมันบอกว่าปล่อยปุ่มเพื่อยกเลิกเราไม่เราไม่ปล่อยนะครับ เรากดค้างไว้ต่อ อ่ามันจะมีเสียงเตือนนะครับดังติ้งออกมา ก็ ขั้นตอนนี้จะเป็นการรีเซ็ต ในส่วนการคืนค่าโรงงานละ แล้วก็กดค้างไว้สักครู่แล้วก็ปล่อยมือแล้วก็ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสักนิดสักสักนิดนึงในการคืนค่าโรงงานอุปกรณ์แล้วรอสักครู่แล้วมันจะมีไฟสีขาวขึ้นมาตรงแถบสีส้มตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ครับผมหลังจากที่ผม รีเซ็ตตัวอุปกรณ์ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูก็คือตัว Wi-Fi นะครับ เราต้องเอามือถือของเรานะครับ จับ Wi-Fi ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจับ Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในการลิงก์เข้าหากันให้เราไปตรงอุปกรณ์กดบวกครับ กดบวกที่มุมซ้ายบนเนาะ เลือกตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าอุปกรณ์ใหม่ในบ้านนะครับ อ่าตรงนี้ถ้ายังไม่มีบ้านเราก็สร้างบ้านขึ้นมาสักหลังหนึ่งก่อนเนาะนี่ผมสร้างไว้แล้วผมกดถัดไปได้เลย อ่ะทีนี้ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์ตัว Google Nest อัตโนมัตินะครับ แค่เราเสียบปลั๊กไว้วางใกล้ๆกันอ่ามันบอกว่าพบ Google Nest แล้วผมกดใช่โอเค
แล้วเล่นไปถึงไหนมันถึงจะรีได้เล่นไปนานปะ
อ่า เราก็กดทำตามที่มันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็คือมันขึ้นมาแล้วกดใช่กดยืนยันกดอะไรไป
มันต้องทำไอ้นี่ทำการวนลูปไปเรื่อย
รอมันกำลังเชื่อมต่ออยู่ครับ อ่า เห็นไหมจะบอกสถานะว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ คุณได้ยินเสียงไหม กดขวาผมบอกว่าใช่ อ่ากดกดยอมรับยอมรับไปครับ ได้สี่ตกลงแล้ว แล้วทีนี้มันจะมีให้เราเลือกในส่วนห้อง อ่าผมเลือกไปแล้วเป็นห้องทำงานแล้วกัน อ่ะ
ค่ะ
ผมกดถัดไป แล้วก็ ทีนี้ Wi-Fi ที่เราต้องการให้ตัว Google เนี่ยเนี่ยจับเราก็เลือกมา Wi-Fi ที่บ้านเราเนาะครับ แล้วก็ผมกดเป็นถัดไป
ค่ะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
รอมันลิงก์สักครู่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี ข้อความเตือนเราเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆ ทำตามที่มันขึ้นได้เลย
จริงถึงไหนแล้วเนี่ย เหมือนไปถึงบทที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นปะไม่ยอมใส่ใจต่อเลยถึงไหนแล้วอ่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่พี่ช่างโจใช่ไหมคะพี่ พี่คะเมื่อเช้าพี่โทรไปหาพี่ป่ะคะพี่ เอ่อรีโมทไปทำให้ลูกค้าญี่ปุ่นเสร็จแล้วนะคะพี่สามเครื่องอ่ะมันมีเครื่องหนึ่งที่ดูออนไลน์ไม่ได้นะคะพี่ อ่านั่นนะคะ อ่าถ้าดูออนไลน์ใน
อ่านะครับเพื่อมันเชื่อมต่อเสร็จมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ
มือถือไม่ได้
แล้วก็พอมาหน้านี้เรากดถัดไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า
ค่ะได้เรียบร้อยนะคะพี่ ค่ะค่ะค่ะ
แต่ไอตัวหอกสีเขียวเมื่อกี้เบน
อ่า ทีนี้เรากด
แม่งสามคนถึงได้เลย
ถัดไปนะครับ
สามบอสอะ
อ่า ยอมรับ
มันต้องมีใน
ก็ อะไรที่มันขึ้นมาเตือนเราก็กดถัดไปกดยอมรับไป
ใน ตัวหลักอะมันต้องมีดาคิรัวใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันจะมีให้เราพูดเพื่อให้ตัว
แล้วก็มีไอ ตัวที่อยู่หน้าเนี่ย
Google Assistant นะครับจำเสียงของเรา
ตัวเขียวๆอะ แล้วก็ ตัวหนึ่งจะเป็นไอเนี่ยไอที่มัน มันเหมือนใน Hunter x Hunter อะ
อ๋อ
ไอตัวที่อะไรไอที่หัวสีขาวๆอะ
คิรัวนะ
ที่ตัวใหญ่ๆอะไอตัวสูงๆผอมๆอะ เท่ๆหน่อยอะชอบถอดเสื้อ
อ่านะครับ กดยอมรับไปเรื่อยๆ ถัดไป อันไหนที่ว่าไม่ต้องการก็เอา
แต่มันเอา
ไว้ทีหลัง พวกซิงค์วิดีโออะไรก็ไว้ทีหลังนะครับ
มันเอาเนื้อเรื่องของ ของในการ์ตูนมาทำเลยเว้ย
หน้านี้นะครับบอกว่าเสร็จแล้วนะครับทีนี้เรากดถัดไป
แบบตั้งแต่ ตอนแรกที่ไปเจอไอ้สิงโตยักษ์อะ
อ่า
อ๋อเออเออเออ
ดูข้อมูลกันนี่จะเป็นการสอนการการใช้งานตัว Google Nest นะครับ อ่ะ ก็มีการเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆนะครับ การปิดเสียง อ่า อันนี้ก็คือการเพิ่มเสียงกดตรงไหน ลดเสียงกดตรงไหนนะครับ ตัวสวิตช์ไมค์อยู่ตรงไหนเปิดปิดยังไงนะครับ อันนี้เป็นการสอนการใช้งานเฉยๆอ่าผมขอไปเร็วๆเนาะเสร็จสมบูรณ์ก็มันจะย้อนกลับมาหน้าแรกแล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าสื่อจะมีตัว Google Nest เพิ่มเข้ามา ก็คือเราสามารถสั่งตัวอ่าอุปกรณ์ที่ลิงก์ไว้นะครับผมยกตัวอย่างผมตั้งไว้เป็นอ่า smart plug แต่ว่าอ่ะผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกัน
ทำไมมันกระตุกจังวะครั้งแรกอะ
อ่าตั้งชื่อเป็น
มันใช้ทรัพยากรเยอะอยู่
แล้วพี่ทำไงให้หายกระตุกออกเข้ามาอ่ะ
ไฟ
เออเกมกูเนี่ยในแอปกูเนี่ยเด้งชิบหายเลยอะ
ห้อง
เล่นเล่นไปแป๊บนึงแม่งเด้งออก
ไฟห้องนอนนะครับอ่าผมกดบันทึก
เออของผมมันกระตุกแล้วว่ะ
โทรศัพท์กูแบตจะหมด
อ่า
แสดงว่าของผมมันโหดกว่าพี่ไง
นะครับ ทีนี้ผมตั้งไว้เป็นไฟห้องนอนละทีนี้ผมจะใช้ Google Nest ในการสั่งผมก็เรียก อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อตัวอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้ว
ดัตเทคต้องมาแล้ว
เราจะมาทำการ test กันเราเรียกว่า
อืมอืม
อ่ะ โอเค Google เปิดไฟห้องนอน
ได้
โอเค กำลังเปิดไฟห้องนอน
อ่านะครับ
มาแล้ว
โอเค Google ปิดไฟห้องนอน
ได้ยินนมโตอีกแล้วอ่ะ
ได้เลยกำลังปิดไฟห้องนอน
อ่าแค่นี้นะครับผมการลิงก์ในส่วนของตัว Google Nest กับแอปพลิเคชัน Hiview และใช้ร่วมกับตัว Google
ต้องบอกเซลล์
Home นั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับ
ใช่
บอกเซลเดี๋ยวนี้ของเดโมเริ่มไม่ได้เคยดู
คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ